สวัสดีค่ะวันนี้แม่หมอพามากราบสักการะพระพุทธมิ่งเมืองกันนะคะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ และนี่คือแม่หมอ thebestsigntarot นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ แม่หมอชื่อเล่นว่าทรายนะ แล้วก็มากับคุณแม่ วันนี้เรามากราบพระพุทธมิ่งเมืองนะ ซึ่งพระพุทธมิ่งเมืองนี่นะคะ ท่านก็ประดิษฐานคู่อำเภอโกสุมพิสัยมาตั้งแต่ก่อตั้งเมืองโกสุมพิสัยแล้วนะคะ ในข้างในบริเวณที่ประดิษฐานพระพุทธมิ่งเมืองก็จะมีบริเวณให้ทำบุญมากมายนะ ทั้งถวายดอกไม้ ถวายน้ำมันตะเกียงนะคะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตนะคะ ก็สามารถมาเติมน้ำมันตะเกียงถวายดอกไม้หรือถวายผลไม้แด่ท่านได้นะ อันนี้เป็นจุดให้เสี่ยงเซียมซีนะคะ หรือว่าจะทำบุญนะคะ อันนี้เป็นตู้รับบริจาคอาหารลิง เดี๋ยวเราจะได้เห็นน้องลิงกันนะคะ แล้วก็จุดนี้จะเป็นที่ปิดทองพระพุทธรูป แล้วก็สามารถเสี่ยงทายด้วยการขอพร แล้วก็เสี่ยงด้วยการยกท่านขึ้นนะคะ หรือว่าแล้วแต่เราขอนะว่าให้ยกขึ้นหรือไม่ขึ้น จากนั้นก็ตีฆ้องร้องป่าวบอกเทวดาหลังจากที่เรามาทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกนะคะ พระพุทธมิ่งเมืองนะ แล้วก็ตรงนี้เองค่ะ ถ้ามองไปก็จะเป็นวนอุทยานโกสัมพีนะคะ ภายในวนอุทยานก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็จะมีบริเวณให้อาหารน้องลิงนะคะ มีลิงมากมายรอคุณอยู่ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวมาทำบุญกันได้นะคะ ที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ